สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมช่องตาทนคนบ้านนอก แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ยังติดตามให้กำลังใจตาทนมาด้วยดีตลอดนะครับ ช่วงนี้ที่อรัญญประเทศฝนก็ตกบ่อยครับทุกท่าน บางวันก็ตกถึงสองครั้งสามครั้งนะครับ ก็ทำให้หญ้าในสวนนี่ ขึ้นเยอะนะครับ หลังจากที่ตัดในพื้นที่ที่มันตัดได้ แล้วก็พอมีเวลาว่างก็เลยมา ถอนหญ้าในสวนนะครับ ทุกท่านถอนหญ้า <laughs> ขออภัยถอนหญ้าใต้โคนต้นฝรั่งนะครับ ข้อดีของการถอนหญ้า เหมือนกับเป็นการพรวนดินไปในตัวให้กับต้นฝรั่งนะครับ ขอบอกกับท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับ ว่าคลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอสำหรับมือใหม่นะครับ ที่ว่า เพิ่งจะเริ่มลงมือปลูกฝรั่งได้เป็นปีแรกหรือประมาณสักสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนนะครับ ถ้าในพื้นที่ของท่าน มีหญ้า ขึ้นใต้ต้นฝรั่งแบบนี้นี่ก็ อย่าไปใช้ยาฆ่าหญ้า กำจัดหญ้านะครับ ทุกท่านให้ใช้การถอนการตัดจะดีที่สุดครับ เพราะว่ามันจะมีผลเสียระยะยาวกับต้นฝรั่งเราด้วยนะครับ การพรวนดินก็จะมีข้อดีให้กับ ต้นฝรั่งของเราคือรากฝอยเขาก็จะหาอาหาร ได้สะดวกอากาศก็จะเข้าไปใน ในดินออกซิเจนอากาศนี่นะครับ แล้วก็เป็นการ ช่วยให้เวลาช่วงที่ฝนตกหรือว่าเราให้น้ำในช่วงที่ ฝนทิ้งช่วงเนี่ย เมื่อดินมันโป่งมันโล่งเนี่ยก็น้ำก็จะซึมลงในในในดินได้ไวนะครับ ต้นฝรั่งเราเมื่อมันเมื่อรากเขาหาอาหารได้เก่งแบบว่าเขาเดินได้ เดินได้สะดวกอะไรสะดวกก็จะทำให้การเจริญเติบโตของเขา ไวไปด้วยนะครับ อาจจะทำอย่างนี้ได้ไม่ทุกพื้นที่ไม่ทุกจังหวัดนะครับ เพราะว่าพื้นดินดินแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอเขาอาจจะแตกต่างกันนะครับ แต่ที่สวนผมโชคดีหน่อยครับ ทุกท่านเป็นดินดำร่วนครับ ผมขออภัย ครับ ข้อดีของการที่เราไม่ใช้สารเคมีครับเข้าไปในสวนของเราโดยตรงนะไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าหญ้ายากำจัดหญ้านี่ก็ ในดินอย่างนี้ก็จะมีพวกไส้เดือนพวกจิ้งกือนะครับ พวกนี้ก็ดีนะครับ เนี่ยครับทุกท่าน <coughs> ไส้เดือนนะครับ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่า อันนี้เขาก็เหมือนเป็นการทำให้อากาศทำให้ อากาศไหลเวียนสะดวกในดินได้นะครับ <laughs> พูดผิดพูดถูกขออภัยนะครับ อันนี้เป็นไส้เดือนเนาะ ครับผมเขาปล่อยเข้าไปในดินเอาดินเข้ากลบครับ <coughs> ในปีแรกนี่ทำได้นะครับ ทุกท่านเพราะว่ารากเขาก็ยังไม่ออกจาก ลำต้นแม่เขาไกลเท่าไหร่นะครับ ก็ทำบริเวณในใต้ทรงพุ่ม ที่ผมก็จะออกกันหมดครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการถอนหญ้าก็เป็นเสียมที่เล็กๆครับ ได้มาจากร้าน ยี่สิบบาทนะครับ ถ้าท่านไม่อยากเสียเงิน ยี่สิบบาท ไม่อยากไปร้าน ตลาดร้านค้าการเข้าออกยุ่งยากลำบากเสียเวลาก็ใช้เป็นไม้เล็กๆ แบบนี้ไม้ไผ่นะครับเหลาปลายเขาให้แหลมแล้วก็จิ้มลงไปนะครับ ทุกท่านก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เป็นการประหยัดไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ ส่วนหญ้าเราก็ โยนให้กระจายกระจายไปบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวเขาก็จะเน่าเปื่อยเพราะว่ามันจะมี จุลินทรีย์อยู่ในดินนะครับช่วยย่อยสลายอาจจะใช้เวลาหน่อยก็เป็น ปุ๋ยพืชสดให้กับต้นไม้ของเราไปได้นะครับทุกท่าน พอหลังจากนั้นเมื่อทำการพรวนดินแล้วอะไรแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาหลายรอบครับทุกท่านก็มาหาดูกิ่งแขนงกิ่งอะไรที่เขาไม่ออกดอกมาอะไรเราก็ตัดแต่งไปด้วยไปในตัวนะครับกิ่งในลักษณะอย่างนี้ก็ตัดทิ้งได้เลยนะครับทุกท่านไม่ต้องไปเสียดายแล้วเขาก็จะออกมาใหม่นะครับ เนี่ยครับ กิ่งที่แบบว่าเราควรจะทำให้ ต้นเขาโล่งโปร่งนะครับ ให้บางวันถ้าวันไหนเขามีแดดออกมาก็จะได้ ส่องถึงดินได้ถ้า มันมันรกไปด้วยหญ้าหรือว่าด้วยใบแบบนี้เยอะๆนะครับ มันก็จะเกิดความชื้นแล้วก็ เมื่ออากาศเขาถ่ายเทไม่สะดวกไม่อะไรก็จะทำให้ รากที่มันอมน้ำอยู่แล้วนะครับในช่วงฤดูฝนเนี่ยก็จะทำให้เกิดเป็นรากปมนะครับก็จะทำความเสียหายกับต้นฝรั่งเรานะครับ ก็จะต้องมาฟักฟื้นต้นฝรั่งอีกยาวนานนะครับทุกท่าน กิ่งไหนที่มันเกะกะเก้งก้างก็ตัดทิ้งไปเลยครับทุกท่านไม่ต้องเสียดายแล้วเขาก็จะแตกยอดใหม่ตามกิ่งหลักแบบนี้นะครับ เราก็เลือกเลือกดูนะครับบางท่านไม่ต้องไปเสียดายนะครับ อันนี้ก็เป็น ประสบการณ์ มือใหม่มาแชร์ประสบการณ์ให้กับคนที่กำลังลงมือทำเป็นมือใหม่เช่นเดียวกันกับตาทนนะครับแต่ก็ต้องขอขอบคุณท่านที่เป็นเกษตรกรที่ เป็นมืออาชีพที่ประสบความสำเร็จนะครับที่แวะเข้ามาช่องดูช่องตาทนคนบ้านนอก <laughs> ขออภัยนะครับผม อาจจะผิดแผกแตกต่างกันไปนะครับแต่ละท้องที่ ครับแต่เป้าหมายเดียวกันก็คือว่า ให้มีผลผลิตที่ ปลอดภัยออกสู่ผู้บริโภค ปลอดภัยสำหรับเจ้าของสวนเองด้วยแล้วก็สำหรับผู้บริโภคด้วยนะครับ หญ้าที่ได้มาแล้วก็สลัดดินแบบนี้นะครับ ก็ โยนทิ้งไปบริเวณนี้ครับทุกท่าน ก็ไม่ต้องกังวลว่าจะไปโดนรากฝอยเขานะครับเพราะว่ามันอาจจะโดนมั่งขาดมั่งแต่ก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าเราไม่ได้ ทำให้เขาต้นแม่เขาต้นนี้นะครับเขา โยกคลอนสั่นคลอนนะครับเพียงแค่เราดึงแค่หญ้าออกแค่นี้นะครับทุกท่าน ครับทุกท่านคลิปนี้ อาจจะมีสาระเล็กๆน้อยๆอาจจะเป็นประโยชน์ หรือว่าเป็นแนวทางนะครับกับ เกษตรกรมือใหม่เหมือนกับตาทนนี่นะครับเพื่อจะเป็นแนวทางแล้วก็เอา เอามาเอามาแชร์กันเอามาบอกกันนะครับว่าต้นฝรั่งในที่เราปลูกในปีแรกเนี่ย สามเดือนห้าเดือนเก้าเดือนหรือหนึ่งปีนี่สามารถที่จะพรวนดินได้นะครับเพราะว่ารากเขาก็ยังไม่ไกลนะครับ และกรณีเช่นนี้ก็ทำในที่ที่ท่าน ทำไม่เยอะจนเกินไปนะครับอย่างของตาทนนี่ก็ประมาณสองร้อยห้าสิบกว่าต้นนะครับก็ค่อยๆทำไปครับทุกท่านไม่ได้เร่งรีบที่จะทำให้เสร็จภายในวันเดียวนะครับทำช่วงที่มีมีโอกาสก็ทำนะครับ ว่างเว้นจากงานอย่างอื่นเราก็มาทำกันนะครับทุกท่าน ก็ อย่างนี้นะฮะทิ้งไปเลยไม่ต้องไปเสียดายนะครับ นี่เห็นไหมครับถ้าเราปล่อยไว้เยอะๆก็จะมีเชื้อรานี่นะครับราราขาวนี่ไม่ทราบว่าทุกท่านเห็นหรือเปล่า นี่นะครับ ช่วงตุลาพฤศจิกานี่ราขาว ราขาวรายแดงราแป้งนั่นนะครับ <laughs> ก็จะมาแล้วนะครับทุกท่าน <laughs> ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมวิดีโอวิดีโอจนจบขออภัยครับถ้าว่าคลิปวิดีโอนี้ มีประโยชน์มีเนื้อหาสาระบ้างไม่มากก็น้อยก็ขอทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับตาทนคนบ้านนอกด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ